มาแล้วเจ้ามาแล้วเจ้ามาแล้วเจ้าหมายเลขสี่เจ้าหมายเลขสี่เจ้าน้องตัวเจ้าน้องตัวทันชำนาญเจ้าวันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าคุณพงพันธ์เจ้าคุณพงพันธ์กับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนนะเจ้าที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะเจ้า เป็นตัวอย่างที่ดีครับทุกท่านทุกคนนะเจ้าวันนี้ก็ยังใดก็ได้นะเจ้าก็ขอขอบคุณนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่สันสายน้ำที่ตะวันตกแล้วก็พ่อแม่ที่สายอยู่ที่สายน้ำที่ตะวันออกทุกท่านทุกคนนะเจ้าที่มาร่วมดูร่วมชมการประกวดนางฟ้าจำแลงในวันนี้นะเจ้าก็ยังใดก็ได้นะเจ้า ขอ เออ แล้วก็บอกไว้เลยว่าบรรยากาศดีมากเลยเจ้าบอกว่าจะขับรถมานี่คือบอกเลยว่าพอข้างตานี่เป็นมองเป็นเหมยเจ้าเป็นมองเป็นเหมยเจ้ายังใดก็ได้นะเจ้าก็ขอขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่นะเจ้า ที่เปิ้นมีวิสัยทัศน์ในการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะเจ้าล่าสุดเจ้าเปิ้นไปคว้ารางวัลแชมป์ของการประกวดงานนิทรรศการหรืองานของดีของจังหวัดน่านนะเจ้าเปิ้นได้แชมป์ของการออกร้านสินค้าโอท็อปนะเจ้าของจังหวัดในระดับจังหวัดเลยนะเจ้ายังใดก็ได้นะเจ้า ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าไว้สักกรรมนะเจ้าว่า เจียงใหม่เปิ้นเป็นคนใจบุญลำปูนเปิ้นเป็นคนงามถ้ามาแอวเมืองน่านบ่ต้องถามอยากหันคนใจบุญอยากหันคนใจงามมาที่อำเภอต้าวังผาเจ้ายินดีเจ้า
ก็ต้องเอาพวกโทรศัพท์